Ford Ranger นะครับ Wildtrak ติดชุดลากเรือลากเจ็ตสกีลากบิ๊กไบค์นะครับ ตัวนี้ตรงรุ่นหมดไม่มีการเจาะตัวรถนะครับ หัวบอลนะครับ เป็นหัวบอล 50 มิลมาตรฐานลากเรือได้เจ็ตสกีได้บิ๊กไบค์ได้นะครับ ตัวบอลเมาส์สามารถถอดเข้าถอดออกได้เวลาไม่ใช่งานคือบริเวณตรงนี้นะครับ จะไม่ยื่นออกนอกตัวรถ ชุดยึดแคปซีทั้งหมดนะครับ แข็งแรงนะครับ ชุดปลั๊กไฟนะครับ เป็นปลั๊กไฟ 7 พินติดตามสัญญาณไฟรถเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไฟเบรกไฟฟ้ามาติดหมดนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับสำหรับชุดลากเรือลากเจ็ตสกีลากบิ๊กไบค์ของ Ford Ranger ตัว Wildtrak นะครับ โอเค ขอบคุณครับสำหรับการรับชมครับ